สวัสดีวันศุกร์จ้ะพี่น้องคะ มื้อนี้ตี 5 ก็มาเจอกันคือเก่าเนาะจ้า ถ่ายคลิปไว้ตั้งแต่มื้อวานนี้ หญิงงดทำกับข้าว 1 วันจ้ะ มื้อนี้อ้ายชายเหวงเพิ่นพาไปซื้อลาบก้อยซอยแซ่มากินจ้า ร้านเก่าร้านเดิมร้านประจำของเฮานะคะ อยู่เส้นทางรถไฟสายเก่าปากน้ำนะคะ พระราม 4 จ้ะพี่น้องคะ อยู่ซอยวโนทัยข้างเซเว่นนะจ๊ะ ไปฮอดกะนี่เลย เพิ่นกำลังเปิดเตาย่างไก่ ไก่กะหอมหอมเป็นตาแซ่บ ร้านของเพิ่นกะสิมีพวกส้มผัก มีแคบหมู แคบหมูกะสิเป็นแคบหมูที่ฉันเคยซื้อไปประจำนะจ๊ะหญิง ที่เอามาตำแคบหมูปันพวกเธอกินหลายต่อหลายครกนั่นแหละจ้า ถุงละ 20 บาทหญิง แซ่บๆ เด้อแคบหมูร้านนี้ กับข้าวที่เป็นอาหารสำเร็จของเพิ่นนะคะ กะสิมีพวกลาบเป็ด ต้มแซ่บ ย่างปลาดุก ย่างไก่นะจ๊ะ แต่ว่าต้มแซ่บมื้อนี้ยังบ่สุกจ้า ถามพี่เพิ่น เพิ่นบอกเฮ็ดยังบ่ทันนะคะ กะสิมีลาบก้อยซอยแซ่ ส้มตำ มีอีหยังหลากหลายที่เป็นตามสั่งนะจ๊ะ เป็นพวกอาหารอีสานนะคะ ส่วนอาหารสำเร็จเพิ่นกะสิมาเฮ็ดเป็นหม้อๆ ไว้ ลูกค้าเข้าดีดีหญิงเอ้ย ร้านนี้บ่แม่นว่าดิ อ้ายชายเหวงลาวบอกว่าลาวมักกินแฮง ไปกินร้านใดก็บ่คือร้านนี้จ้ะ คันว่าเป็นลาบก้อยซอยแซ่เนาะจ้ะ มื้อนี้เฮาก็สั่งเป็นก้อยเนื้อ 1 ถุง แล้วก็ต้ม 1 ถุงนะคะ ข้าว 30 บาท ในราคา 175 บาทจ้ะหญิง มื้อนี้ขี้คร้านเฮ็ดแนวกินนะคะ ก็ไปซื้อสำเร็จเพิ่นมากินแบบนี้แหละ แต่ไปซื้อสำเร็จเพิ่นส่ำใดก็บ่หวิดอาหารอีสานบ้านเฮาคือเก่าเนาะจ้า จกข้าวเหนียวจ้ำแจ่วคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มากินแซ่บๆ นำกันจ้ะ เว้าฮอดพื้นแนวอยากแนวกินเนาะจ้ะพี่น้อง กินอย่างอื่นก็บ่แซ่บ ก็กินเป็นบ่อิ่มท้องบ่แล้วท้องคืออาหารอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะ แฮ่งแต่เป็นอ้ายชายเหวงนะคะ คันว่าเป็นข้าวเหนียวนี่ลาวอยู่ท้องอยู่ท้อง กินข้าวเจ้าข้าวหุงก็บ่คือกินข้าวเหนียวแม่หญิง มันบ่อิ่ม มันบ่อยู่ท้องแม่จ้ะ กินบ่แล้วหั้นนะ บ้านเฮาฮ้องเนาะ เบิ่งโลดหญิง หน้าตาก้อยเนื้อของเฮามื้อนี้จ้ะพี่น้องจ้า เบิ่งโลด สูตรการกินก้อยเนื้อของชุมฉันนี่สิบ่ใส่เลือดเนาะจ้ะ เพราะว่าเป็นกินแบบว่าใส่เพี้ยใส่บีธรรมดา แล้วก็สิบ่ขมปานใด เพราะว่าอ้ายชายเหวงลาวบ่กินขมแม่หญิง ถ้าเราอยากได้ขมเพิ่ม เฮาก็สิมาเติมบีเติมเอาหยังทีหลังหั้นนะจ๊ะ แต่ว่าถ้าไปสั่งแบบว่าเอาขมๆ อยู่แต่ร้านเพิ่นนี่ โอ้ย หญิงเอ้ย ขมแปรตาย อ้ายชายเหวงนี่กินบ่ได้เลยนะคะ ก็เลยสั่งแบบขมแบบเบาๆ ก่อน แล้วถ้าเฮาอยากเติม เฮาก็สิมาเติมนะคะ เพราะว่าเฮามีบีขวดของเฮาอยู่ห้องอยู่แล้วนะจ๊ะ ซื้อมาประจำไว้อยู่แล้วเนาะ ก็คืออย่างที่เห็นในหลายๆ คลิปที่ผ่านมานะคะ พวกเฮาสิมักเฮ็ดแจ่วข้าวคั่ว แจ่วหมากเผ็ด แจ่วขมกินกับพวกหมูปิ้ง หมูย่าง เนื้อย่างอยู่แล้วหั้นนะจ๊ะ ก็เลยสิมีติดตู้เย็นไว้ตลอดเนาะจ๊ะ คำแรกแหกหมาน บู๊ย อ้ายชายเหวงกินข้าวเหนียวคำบักใหญ่ เพิ่นว่าสิปั้นข้าวเหนียวกินคำใหญ่ๆ คือพ่อเฒ่าก่อนนะ เพิ่นว่า พ่อฉันแม่หญิงลาวเป็นคนกินข้าวคำใหญ่ <laughs> อ้ายชายเหวงเพิ่นละอยากเฮ็ดตามเลียนแบบ ก็เลยบอกว่าระวังแค้นเด้อ ซั้นดอก กัดหมากเผ็ดกัดลูกโดดไป บัดทีนี้หญิงเอ้ย ตายบาดไป มาเด้อค่ะพี่น้อง กินข้าวสองคนเหงาๆ คือเก่าจ้า ก้อยเนื้อดิบนะคะ กับต้มแซ่บ ต้มแซ่บนี่ก็สิเป็นต้มแซ่บแบบขมเด้อหญิง พวกเครื่องใน พวกปากหนามหั้นนะจ๊ะ เขาเจ้าสิขายเป็นถุงเป็นหยังตามเฮาสั่งเนาะจ้ะ ส่วนมากถ้าเฮากินลาบก้อยซอยแซ่ เฮาก็สิกินต้มกำแบบนี้ เพราะว่ามันจั่งได้ซดน้ำซดหยังเนาะหญิง ไปแล้วค่ะพี่น้องคะ ขอตัวไปกินข้าวแซ่บๆ กับอ้ายชายเหวงก่อน มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้า